ร้านเกียรติฟั่งนี้เปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งจะมี ญาติสนิทชื่อโกลักนี่ค่ะลูก ท่านได้เป็นคุกเรือของฝรั่งนะคะซึ่งตอนนั้นได้ทำคุกสตู อยู่บนเรือฝรั่ง ต่อมาก็เข้ามาฝั่งสงขลาแล้วก็ ร่วมด้วยกับคุณพ่อเปิดร้าน คำว่าเกียรติฟั่งหมายถึงความสะอาดรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกวางพามาที่ร้านข้าวสตูหมูเกียรติฟั่งนะคะ ร้านข้าวสตูหมูที่เลื่องชื่อของจังหวัดสงขลาค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะก็คือคุณธีรนันท์ค่ะ และเจ้าของสูตรรุ่นที่สามนะคะก็คือเจ๊กิมค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าจะอร่อยสมคำเลื่องลือหรือเปล่านะคะ ค่ะ และเราจะมาเริ่มกันที่ข้าวสตูหมูนะคะ
แล้วก็มีสมุนไพรนะคะหลายอย่างที่ผสมไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำกระดูกหมูซุปต้มให้เปื่อยนานแล้วก็หมูเนื้อเป็นชิ้นใช้หมูสมุนไพรด้วยนะคะต้มให้เปื่อยจนได้ที่นะคะ ส่วนผสมก็ทำให้รสกลมกล่อมอร่อยตามที่เล่าลือค่ะ
และข้าวสตูหมูของเรานะคะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ จะต้องมีน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะมีส่วนผสมพริกกระเทียมแล้วก็อย่างอื่นหลายอย่างแต่ว่าเราจะเน้นความเปรี้ยวนะคะเพื่อให้ดับของคาว แล้วก็ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ของเรามีทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวสังหยดจากพัทลุงนะคะ
คือมันอร่อยมากแต่มันคำใหญ่ คือมันอร่อยมากแต่มันคำใหญ่ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาลองหมูกรอบค่ะ ที่กรอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่ากรอบแค่ไหนนะคะ
หรือทานกับน้ำพริกสตูด้วยนะคะให้มีความเปรี้ยวรสคาวนะคะหมูกรอบของเรานะคะใช้หมูอย่างดีเป็นหมูสมุนไพรนะคะคัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะ
และอีกเมนูหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำนะคะ ถ้ามาสาขานี้นะคะ พลาดไม่ได้ก็คือไส้กรอกตับสูตรไหหลำค่ะ
ไส้กรอกตับนี้นะครับทำจาก
เดี๋ยวค่อยตัดเอานะ
เนื้อตับนำมาบดนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปในไส้ไส้นะไส้กรอกก็มาอบนะครับ เราไม่ได้ใช้เป็นแบบอารมณ์ควันนะครับใช้ตู้ใช้ใช้ตู้อบ อย่างดี ถูกหลักอนามัยนะครับแล้วรสชาติก็
อืม
อร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ แล้วก็ไม่คาวเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ นุ่มสำหรับคนที่ชอบทานตับนะคะ แนะนำค่ะ ไส้กรอกตับอันนี้อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เรามาลองอันนี้ค่ะ หมี่ซั่วปลากระพงนะคะ ปลากระพงเป็นปลาชื่อดังของเกาะยอนะคะ
นี่เป็นหมี่สัวจากเบตงนะครับเป็นหมี่สัวอย่างดีและปลากระพงนะครับอย่างที่คุณอังพูดนะครับว่าเป็นปลากระพงจาก ลุ่มน้ำทะเลสาบของสงขลาที่เกาะยอนะครับ
นี่นะคะ ปลาสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติปลาสดมากๆเลยค่ะ และเส้นหมี่สัวนะคะ เหนียวนุ่มค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่แนะนำค่ะ มาแล้วต้องชิมนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่อยากทานอะไรเบาๆนะคะ รองท้องตอนเช้าๆนะคะ ก็มีเมนูอื่นอีกนะคะ ก็คือขนมจีบค่ะ ไส้หมูและกุ้งนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะ อืม นุ่มและไส้แน่นค่ะ บะจ่างค่ะ
ครับ
บะจ่างนี้เป็นไงคะพี่
และจากนี้นะครับเรามีสองไซส์นะครับที่ถืออยู่นี่คือไซส์ใหญ่นะครับ ในมืออีกลูกหนึ่งก็เป็นไซส์เล็กนะครับทั้งสองอย่างนี้คือ บะจ่างสูตรของทางจังหวัดตรังจะเห็นว่าเวลาเราแกะเปลือกไปแล้วมันจะไม่ติดข้าวเหนียวเลยนะครับมีความอร่อยกลมกล่อมข้างในก็มีเนื้อหมูเกาลัดและก็มีถั่วนะครับ
และใครที่ชอบทานบะจ่างสูตรตรังนะคะ ไม่ต้องไปหน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ เรามาที่ร้านข้าวสตูหมูเกียรติฟั่งสาขารามวิถีนะคะ จะมีบะจ่างสูตรอร่อยอร่อยนี้นะคะ สิ่งที่ต้องลองนะคะก็คือซาลาเปาค่ะซาลาเปาไซส์จัมโบ้นะคะที่ใครๆมาก็ต้องมาต่อคิวที่สาขารามวิถีนี้นะคะใหญ่มากจริงๆค่ะ
ซาลาเปาของเราร้านเกียรติฟั่งนะคะ มีทั้งหมดมีสามไส้นะคะ อันนี้คือไส้หมูสับนะคะ มีสองขนาด ขนาดใหญ่ค่ะที่ทานอยู่นะคะ
ค่ะ
จัมโบ้นะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กด้วยนะคะ
นี่นะคะมีทั้งหมูสับค่ะเห็ดนะคะกุนเชียง
กุนเชียงแล้วก็ไข่แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ ซึ่งซ่อนอยู่นะคะ
อืม เดี๋ยวมาลองชิมค่ะ อืม แป้งว้าวมากๆเลยค่ะแป้งนุ่มไส้แน่นนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะอร่อยละมุนนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่นิยมความหวานเรายังมีซาลาเปานะคะเป็นสองไส้ค่ะก็คือมีไส้สังขยานะคะ อืม หวานอร่อยค่ะหวานมันนะคะไม่หวานมากแต่หวานมันอร่อยค่ะ นี่นะคะสำหรับคนชอบกินไส้หวานนะคะก็คือไส้ถั่วดำนะคะไส้เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะไส้ถั่วดำของเรานะคะ แล้วพบกันที่
ร้านสตูเกียรติฟั่ง
สาขารามวิถี
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระ เที่ยวสนุกสุขภาพดีชีวิตเป็นสุขจาก PSP Channel สวัสดีครับ